น้ำใจ
พูดคุยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมาต้องมาวิเคราะห์เวลา เวลาด้วยว่า จะมาทำทั้งวันเหรอ น่าจะไม่ได้นะ
น้ำใจ
มันเราก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่านี่คือบ้านของเรานะ อ่าอ่านี่คือบ้านของเรานะถ้าคุณไม่ทำเราก็จะมาทำ
น้ำใจ น้ำใจ
เราทำเพื่อชุมชนเราไม่ต้องไปตรงนั้นไม่ต้องกังวลเพราะว่าชุมชนได้หมด แต่การเมืองอะไรนั้นเราเราอย่าไปพูดถึงนะ
สุขซินโดรมขบวนการเสาะหาหมู่บ้านที่มีอาการความสุขทุกชุมชน วันนี้เราลงมาที่โครงการชุมชนหูยานบ้านน่าอยู่ สู่การจัดการตนเอง จากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการใช้สารเคมีในแปลงเกษตร ลามเข้าสู่ชีวิต จึงเกิดการรวมพลังจัดการชีวิตลดการใช้สารทำให้แปลงผักงอกงาม ความสุขจึงงอกเงย ฟื้นชีวิตคนสามวัยโดยใช้สภาผู้นำขับเคลื่อน น้ำใจงาม ธรรมชาติสมบูรณ์ ผึ้งจึงก่อรวงรัง ชุมชนมั่งคั่ง ที่นี่ หูยานบ้านน่าอยู่ ที่นาท่อม อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง
เริ่มแล้วเทบ้านเรา สุขซินโดร
เริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็มีการมาชักชวนก่อน ก็มาวิเคราะห์สถานการณ์ในในชุมชนว่าชุมชนของเรามีปัญหาอะไรที่เราจะนำเสนอโครงการ ก็ตอนนั้นก็มา เราก็ใช้ข้อมูลนะครับใช้ข้อมูลของ สถานีอนามัยบ้านนาท่อมรปสตนาท่อม ก็ตอนนั้นก็มันมันเราก็เห็นปัญหาอยู่แล้วว่าจากการเก็บข้อมูลจากการวิเคราะห์ข้อมูลของ รปสตนาท่อมเนี่ยเขาได้วิเคราะห์ไว้แล้วว่าชุมชนของตำบลนาท่อมเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องสุขภาพของพี่น้องประชาชน ก็ตอนนั้นก็ ข้อมูลตัวเลขที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรื่องสารเคมีปนเปื้อนในใน ในร่างกายของพี่น้องประชาชนของตำบลนาท่อมเนี่ยสูงมาก เราก็คิดว่ามัน น่าจะเอาตัวนั้นมาเป็นประเด็นปัญหาในการที่มาทำโครงการ แต่พอย้อนมาดูว่าชุมชนเนี่ยเรามีปัญหาอะไร ก็เรามาพบว่าชุมชนของเราเนี่ยบ้านอุยานเนี่ยเดิมเนี่ย เป็นพื้นๆไม่มีอะไรครับข้อมูลตรงนั้นเราก็มานั่งคุยกัน ของกำนันนะครับกำนันก็เป็นเพื่อนกับผมกำนันก็อยู่ที่นี่ก็มาคุยกันว่าเราเราจะทำโครงการอะไรดี ที่มาตอบสนองชุมชนได้แต่พอเรามานั่งคุยกันว่า ปัญหาของของเราเนี่ย ชุมชนของเราเนี่ยมันมีห้ากลุ่ม ห้ากลุ่ม มันจะมีโคกกลบ หูเร่ หูยาน แล้วก็บ้านเหนือเหมือง นะครับ มันมีทั้งหมดห้ากลุ่ม เราก็แต่ละกลุ่มเนี่ยไม่ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยมา มาประชุมร่วมกัน ตอนแรกเราก็ตั้งชื่อหูยาน ก็มีปัญหาว่าทำไมต้องตั้งชื่อหูยาน อ่าทำไมต้องตั้งชื่อหูยานทำไมไม่ตั้งชื่อหมู่แปด เพราะว่าถ้าเราตั้งชื่อหูยานเนี่ยอูเร่เขาก็ไม่สบายใจโคกกลบก็ไม่สบายใจ
ไม่เลขเจ็ดที่ช่องไม่ดีนะครับน้องบ่าวเอฟซีนะครับคนนี้ปลิวนะครับปลิวนะครับและขึ้นนอนเตินที่ห้าแล้วนะครับ นะครับสำหรับน้องบ่าวเอฟซีนะครับไม้เลขหนึ่งน้องโม่นะครับไม้เลขเจ็ดน้องบ่าว ไม้เลขสองน้องริม น้องครีม ไม้เลขเจ้น้องตีเลขอาน้อง
ที่นี่ก็มีวัดเป็นศูนย์รวมเป็นวัดอูยาน ตรงนี้ก็มีท่านอูยานแล้วก็มีประวัติชุมชนเราก็บอกว่ามันน่าจะเป็นอูยาน ดีที่สุดก็ใช้อูยานก็ เราก็ ไปคัดคัดแกนนำมาแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มบ้านมานั่งพูดคุยกัน ก็ใช้เวทีการประชุม ในการที่จะมามาคุยเรื่องปัญหาของตัวเอง ใช้เวทีการประชุมเสร็จแล้วเราก็มา สรุปกันว่าพอได้ชื่อเราก็มาสรุปกันว่าเราจะทำเรื่องอะไรดีเพื่อที่จะตอบเรื่อง สุขภาพตรงนั้นอ่า ก็ เรื่องที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องปลูกผัก ชวนคนปลูกผัก เข้าเป้าหมายเพื่อที่จะระดมคนให้มามามาทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับ ก็ตอนนั้นเราก็นำเสนอเรื่องสภาแกนนำ ของอาจารย์พงเทพ ว่า สภาแกนนำเราน่าจะทำได้เพราะว่าการรวมคนเนี่ยมามาคุยกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสภาแล้วนะเราสมมติว่าเราจะตั้งอะไรก็ได้ แล้วนี้เราก็ทำ พอทำไปแล้วก็พูดคุยกันไปทำไปพูดคุยกันไปเพราะว่าในโครงการเนี่ยต้องมีการประชุมทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งอ่าพอเรามีการประชุมกันเนี่ย มันก็เกิดไอเดียขึ้นเยอะๆนะครับ อ่า แล้วทีนี้ กิจกรรมที่เราทำนะกิจกรรมที่เราทำตอนนั้น ชวนคนปลูกผัก กติกาต้อง ปลูก ครัวเรือนละยี่สิบชนิด ยี่สิบชนิดแล้วก็ เราก็ ภูมิปัญญามีอะไรบ้างมีผึ้งผึ้งเราลองเอามาเอาภูมิปัญญาผึ้งมาเลี้ยงดู
ผึ้งทั้งหมดแต่มันมีสามตัวครับ ตัวแรกนางพญาเป็นตัวที่ว่า ออกก้อยออกลูกตุกลูกก็ตุกตัวจะเป็นจะเป็นลูกของนางพญาทั้งเพ ตัวที่สองคือผึ้งงาน ตัวที่สามผึ้งตัวผู้ ผึ้งตัวผู้นี่สำหรับผสมพันธุ์ ในหนึ่งปีมันจะผสมมันครั้งเดียว โอ้ตั้งเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเมษา ตรงนั้น พอผสมครั้งเดียวแล้วตัวผู้มันก็ตายไปเลย แต่ตัวนางพญาที่ส้มผสมพันธุ์เสร็จแล้ว มันจะออกลูกจนตลอดชีวิตอายุประมาณสามสิบห้าปี
อ๋อดู
นางพญา ครับ
เก่งกับคนเหรอ
<laughs> ครับครับซึ่ง ปกติมันปีนึงในปีหนึ่งหนึ่งกันจากหนึ่งรังมันจะแยกเป็นสองหรือสาม
อืม
การแยกนะการแยกรังนั่นคือ นางพญาตัวเขาที่ครองรังอยู่ในตัวเขาเนี่ยมันมันหลังนี้นะครับ
ครับ
ช่วงนี้มันอยู่เฉยๆ พอเริ่มตั้งเดือนมกรา มันเริ่มวางไข่ เป็นนางพญาตัวไม้ขึ้นมา
โอ้เหรอ
ซึ่งนางพญาตัวไม้นี่แต่เวลา เวลามันมัน เอออกมามันจะมี ธรรมดาร่างของมันมีมันเป็นโค้งคือวงกลมมันนี่ใช่ไหม
ครับ
ไอ้แล้วข้างล่างนี่มันเป็นติงมันกระดมหัวไปนั้น
อ่าฮะ
มันเป็นติงหัวนิดนะ
ครับ
สำหรับ รับก้อยของนางพญา
โอ้
ซึ่งนางพญาตัวนั้นพอเขาออกจากก้อยเลว ก็ได้กินอาหารทิพย์ แต่ภาษาของเรียกไอ้ภาษานู้เรียกโรยันเยลลี่
โอ้
ในร่างเดียวมัน ในตัวเดียวมันจะมีได้กินอาหารทิพย์ ก็ไปเลี้ยงมันจะอยู่เป็นสามสิบปีผมหวาน
โอ้อายุยืนเนาะ
ครับ ซึ่งพอว่าสร้างนางพญาเร็วๆมันก็ นางพญานางพญาตัวเขาก็จะก้อยเป็นนางพญาตัวผู้ลาวายพระธมพันธ์
โอ้พนันเรา
ครับ คือนางพญานี่หนึ่ง ก้อยให้เป็นลูกพึ่งพึ่งงาน
ใช่
ลงมา และก้อยให้เป็นนางพญาตัวม้อยและก้อยให้เป็นพึ่งตัวผู้
โอ้ เป็นหลงผลิตเลยเหรอ
ครับ
ไปปัดดัน
<laughs> อันนี้ผมไม่อยากรู้เองแต่ผมมาได้ตำรา
โอ้เก่งจังเลยนะ
ศึกษา ศึกษาตำราครับ
ซึ่งถามว่าตั้งแต่แหลกเริ่มตั้งแต่สองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนั้นใส่ซึ่งไปตามห้าไอ้ตรงเนี้ยอยากรวยเลย
โอ้การเลี้ยงผึ้งเนี่ย ถ้าไม่มีนางพญา มันจะเลี้ยงไม่ได้
อ่า
ผมก็หงเยอะทีนี้ ว่าในนางพญามปันตือผมพยายาม ไปเชี่ยงต้นไม้ เอาเจ้ามุงไปกลางเขา
ครับ
กันไม่รู้จักในโปรเหลือกไม่ได้เลย เราว่าสมมติว่าตัวมันพันเออแม่เพิ่งธรรมดาพัน แต่มีนางพญาเพียงตัวเดียวแต่นั้นเนี่ย
เออนั่นเลยเพราะว่าแลบหรือ
เพิ่งงานมีหมื่นนึงแต่นางพญาตัวเดียว
ตัวอีแวก ตัวอีแวกไปแลบเป็นหรือ
ไม่กี่หมื่นหนึ่งหมื่นมีตัวเดียว
ก็ เล็ก ครับ ที่เล็กที่เดียวมันแต่ผมเล่าเดี๋ยว มันป้านอย่างเดียวนะมีอาจารย์เปลี่ยนไปมีครูอยู่คน
ครับ
แกเป็นคนเลี้ยงได้คนแรก คนผมล่ะแต่แกเลี้ยงไปไปได้รังเดียว
หลังเดียว
ตึงบังเอิญไปพบก็ พอพบก็ก็คุยกัน พอคุยกันตึงแก ตามผมว่าที่ไหนพึ่งอย่างมั่งมินโตหนังอย่างมั่ง ผมว่าอยู่ในบัว ที่วัดส้มซีดวัดของศาลเจ้านามอำเภอปัจจุบันนี่
อ๋อครับ
ก็ไปเปิดบัว พบนางพญาตัวนึง กลางแรกวันแรกเรื่องผมนางพญาตัวนั้น ซึ่งผมก็เริ่มรู้จักพอเริ่มรู้จักที่หลังผมรู้ว่าตรงไหนยัง ขึ้นหลังกาผมไปขึ้นหน้านางพญา ซึ่งนางพญาพอจับมาได้เร็วเนี่ยเหลือกได้เร็วเนี่ย ต้องมีโครงข้างเราเลยครับ
อืม
มีโครงข้างมาไว้ในหีบ แต่สักเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปเล่ไปเล่ไอ้ไอ้โครงที่ข้างนางพญา ครับ
ซึ่งตั้งแต่วันนั้นปีสองพันยี่สิบแปดพอเริ่มมาปั๊บเราอยากอีได้พอได้มาแล้วเรามาทำเพื่อเดี๋ยวมันกระจายได้นั่นนี่
อ๋อผมก็มาทำหีบไร ซึ่งการทำหีบไรเนี่ยผมลงพิษลงโต๊ะอยู่หลายหน จนว่ากลางสุดตายผมทดลองมาที่ที่เป็นเนี่ยที่เป็นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ลองยังไงเริ่มแรกผิดตรงไหนบ้าง
ผิดตรงไหนมั่งตัวทำแล้ว
พิษว่าพิษก็ว่าต่างข้าว เปิดต่างข้าวหลังบางหน่วยผมก็อยู่ข้างหลังบางหน่วยอยู่ด้านนี้ไอ้บางหน่วยอยู่ด้านนี้ ก็ไม่ตึงเพราะว่า ลงไปลงมามันมาอยู่ด้านข้าง ตุก
เอา มัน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 ผิดเปลือยหรือว่ามันถึงอยู่ด้านข้างนี้มันไม่อยู่ข้างนู้น
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถ้าว่า มันมันติดทุกติดทุกคืนเนี้ยมันอยู่ข้างนี้ร่องร่องข้างเป็นต่างข้าวต่างอก
โอ้เหรอ
ซึ่งการการวางอีบเราก็เหมือนกันถ้าวางแบบแบบนี้
อ่า
ไม่ถูกกับ
โอ้
เวลามันต่ำรังมันจะต่ำข้างกับโคน
โอ
คำว่าโคนมันมีเป็นเรื่องอยู่
้ ครับ
เดี๋ยวตกไปเลยของจริงที่นู้น
ครับ
มันมันต่ำรังกว้างโคนพอกว้างโคนแล้วเวลาเราตัดน้ำผึ้งนั้นมันตัดยาก ซึ่งก็เลยพอตั้งพอตั้งอันนี้ก็เรียกว่าตั้งไปติดเนื้อตายไปเนียมนะ ภาษาตายเรากว้างวันตั้งเนื้อตายซึ่งรังมันจะต่ำติดตามโคนเลย เวลาเอาแผ่นนี้เราก็ยกขึ้นมาเลยมาถึงตัดตัดน้ำผึ้งได้
อืม
มันอยู่จะโผล่แป้นจะโผล่แป้น แต่ถ้าว่ากว้างโคนนั้นเห็นว่าโคนนะเสียนแบบนี้มันกว้างแบบนี้นะ ตึงเอาอยาก
โอ้หรือว่ามันเป็นถิตของมันโดยธรรมชาติว่ามันต้องเป็นวันนั้นว่างวันนั้น
ธรรมชาติของมันเราไม่ได้รู้นะแต่ว่าที่อาจใช่ที่ได้รู้ปลดปลดปลดโลกนี้
ล่องมันเนี้ย
ครับ
อ่า ซึ่งมันไม่ขัดใจเมื่อว่างมันนี่มันมันไม่อยู่เลยมันไปเลย
ผมเล่เร็วอ่ะมันไป มันไปอยู่กับอยู่กับแต่ว่าเวลาทำรังมัน มันตั้งกว้างโคนมันโอ้ยากอย่างเดียวเนี่ย
โอ้อยากอย่างเดียวแต่ว่ามันอยู่
ครับ อยู่
อื พอมันมาหนึ่งลังแล้วที่ทำเป็นสามสี่ลังให้มันย้ายไปอยู่บ้านเพื่อนมันเนี้ย
อ๋อ
เออเต้นไปอยู่บ้านนู้นมั่งนี่ทำเพื่อ
แรกๆคนอื่น
มันมันมัน
มือ
ยอมเหรอ
วัดมือมันไปเออ
มันเป็นแบบนี้เลยครับมันเป็นแบบนี้ตีเด็กกัน พอได้รังแล้วเราก็ ต้องต่ำเลยต่ำเลยให้ได้เลยพอได้ทั้งรังต่ำไม่ได้เลยได้รังต่ำไม่ได้เลยแต่ว่าแต่ละรังต้องเลือกนั่งพญาทั้งปี
โอ้
ซึ่งการเลือกนั่งพญามาไว้ในคลองเลี้ยงเลวเนี่ย บางที่ในสิบรังมันอยู่แก่ซ้ำแต่นั้น
โอ้โห
ครับ
เราเลือกฟันผืนเลือกยังไง
ก็นี่ไม่รู้สาเหตุว่าปันถือ พี่ก้องเดี๋ยวได้ ซึ่ง
เรียกว่าลองผิดลองถูกได้ไหม
ก็ ลงพิษลงทุกข์แล้ว ก็บอกสาเหตุสาเหตุได้สักทีที่เขามาไว้แล้วมันไม่อยู่ ก็ ผมว่าวิธีตือเทียน โยมเสียง
อ่า
แต่ว่าอีเปลียงนี่ แต่เล็กถ้าไปได้ใหม่ได้มาแล้วมาทำเลย มาได้ไหนมาทำเลย พอตีลัง ผมตดลงว่าผมเอาหีบเลี้ยงมามาล้าง ล้างในใจแปลงเล็กตู้
โอ
ตู้ไอ้สะอาดตั้งต่างแดงโตมาทำ
้ โอ
นี่มันดีขึ้นมาตรงนี้
้ โอ้
มันจบตีสะอาด
รักษาความสะอาด
ครับ
ส่งมือจับกันรวมใจเอามาประสานหยิบเอาความฝันมารวมให้เป็นพลังหนึ่งคนหนึ่งแรงรวมกันเป็นพันเป็นแสนจะเปลี่ยนพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีกว่าเดิมเรามีความคิดเธอมีความฝัน อีกคนมีหวัง มารวมตัวกันเธอมีรอยยิ้มฉันมีความรัก ทุกคนอยากเห็นเรื่องราวดีๆ ส่งมือจับกันรวมใจเอามาประสานหยิบเอาความฝันมารวมให้เป็นพลังหนึ่งคนหนึ่งแรงรวมกันเป็นพันเป็นแสนจะเปลี่ยนพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีกว่าเดิมเริ่มจากบ้านเธอเริ่มจากบ้านฉันส่งต่อความฝันเบ่งบานทั่วไปร้อยเรียงความรักร้อยเรียงความ คิด ร้อยพลังสร้างสุขให้เกิดทั่วไทย
ช่วงแรกก็คิดว่าเราน่าจะ ไปเก็บเกี่ยวอะไรเข้ามาดูแลชาวบ้านไม่ได้คิดว่าอาจจะต้องเสริมเข้ามาชาวบ้านมีส่วนร่วมแต่พอเราเราลงมาทำรับโครงการเข้ามา จริงๆแล้วมันก็ต้องต้องให้เขามามีส่วนร่วมในกิจกรรมนั้นๆกว่าที่จะเกิดเป็นผลอะไรต่างๆขึ้นมา
ในปีแรกที่กำนันเข้ามามีส่วนร่วมอะค่ะโดยบทบาทของกำนันทำอะไรบ้างคะในปีแรกตั้งแต่โครงการปีที่หนึ่งอะค่ะ
โครงการปีแรกที่เราได้มาก็เป็นเป็นโครงการสวนผักชุมชนคนหูยาน เราก็มีเป้าหมายในปีแรก ที่เราวางไว้ก็คือตอนแรกตอนแรกมันเป็นลักษณะว่า ก็เราคงตอนก่อนที่จะเสนอโครงการหรือว่าได้รับการตอบรับที่อนุมัติมาก็ก็ก็ดูว่าการที่ ชาวบ้านมีความสุ่มเสี่ยงในความปลอดภัยในในสุขภาพ แต่ตรงนั้นเป็นเป้าหมายที่เรามองเหมือนว่าเป็นจุดเล็กๆมาประกายให้เขาเห็นให้เขาอยากทำให้เขาอยากมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมกิจกรรมตรงนี้ปีที่สองปีที่สองก็เราเริ่มเริ่มเน้นคนเน้นคนที่ว่าในกลุ่มนั้นเป็นขึ้นมาเพื่อจะเป็นเป็นตัวแทนของกลุ่มต่างๆขึ้นมาอีกคล้ายๆว่าเป็นแกนนำ คุณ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 เป็นสมาชิกในปีแรกพอปีที่สองคุณต้องพัฒนาตัวเองว่าให้คุณพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปไปดูแลกลุ่มคนอื่นๆขึ้นมา ก็จะได้เท่ากับว่ามีมีคนมาช่วยทำงาน
ตอนนี้จากปีแรกสู่ปีที่สองอะค่ะได้ทราบว่ากำนันได้ผลงานขึ้นมาจนกระทั่งเป็นกำนันแหนบทองอะค่ะผลงานมาจากตรงไหนอะค่ะ
ก็ผลงาน จริงๆแล้วก็คือเป็นผลงาน กิจกรรม กิจกรรมก็ ในส่วนหลักก็คือโครงการสวนผักชุมชนคนหูยานเลยบอกว่าเนี่ยเป็นกิจกรรมโครงการเป็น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 ผลงานเด่นเลยที่ในการที่นำเสนอทาง ทางทางคณะกรรมการ ว่าเราได้งบประมาณจากโครงการสสสเข้ามากับเพื่อนในชุมชนทำให้คนมี สุขภาพดีขึ้นแล้วก็มีการมีมีส่วนร่วมมีกลุ่มปลูกผักกินเองมีกลุ่มทำปุ๋ยอินทรีย์มีกลุ่มทำน้ำยาเด็กประสงค์ของใช้ทดแทนแล้วก็มีการทำบัญชีครัวเรือนอะไรพวกนี้การนำเสนออันนี้คือคือในช่วงแรก
ๆรู้สึกภูมิใจไหมฮะกับกับงานที่ทำมาจนกระทั่งทำให้เราได้ผลงานแบบ
ก็ก็ไม่คิดว่าจะ เสนอให้ทางคณะกรรมการเขามองแล้วว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่ว่ามันมันมันใช่แต่ว่า เออจริงๆถ้ามองแล้วเหมือนพื้นๆไม่น่าจะได้รางวัลนะถ้าดูแล้วอ่าผลงานแค่นี้
อย่างเงี้ยกำนันคิดว่ามันจุดเด่นมันตรงไหนทำให้กำนันได้รับรางวัล
จุดเด่นก็จากเราอยู่เมื่อก่อนเราอยู่ต่างคนต่างอยู่ต่างหมู่บ้านอยู่ แยกย้ายกันอยู่แต่นี่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมีกิจกรรมอะไรร่วมกันเราก็ ก็ก็ก็ประสาน กลุ่มนั้นไปหัวหน้ากลุ่มกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มโน้นแต่ละกลุ่มก็ กลางกลางแป๊บเดียวก็สามารถที่จะทำกิจกรรมบอกว่าวันนี้เราจะไปที่สารกลางนะไปที่อำเภอนะไปที่เทศบาลนะเราจะมีกิจกรรมเหมือนตลาดนัดของเทศบาลตลาดนัดของดีเทศบาล ตำบลนาท่อมเราก็ ประสานทางกลุ่มกลุ่มก็ออกไปก็แยกออกไปว่ามีกลุ่มต่างๆไม่ว่ากลุ่มผักกลุ่มผึ้ง
การเลี้ยงผึ้งนี้ ให้ประโยชน์หลายอย่าง
อืม
เสียนว่าเหมือนผมได้เริ่มทีเดียวจะไม่ลูกเรียนหนังสือจันประต้มนวด
ครับ
ตัวข้าวมาตะยุ่ม เบียกาแม่แต่เบียกาเติมให้ไอ้ไอ้ลูกไปเรียนหนังสือเอาไหม
อืม
ผมบอกโอ้ไอ้นี่เนี่ย มีรายได้เก็บน้ำผึ้งกลางเรก ผมได้ยี่สิบว่าขวดประมาณ ขวดถึงสองร้อย
โอ้
สถานที่ราชการในจังหวัดพัทลุงได้รู้จักผมหมดตอนนั้น
อืม
จนคนของคนแก่ได้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังรู้จักกันอยู่เลย นั่นแหละ ผมว่ามันมันมีให้รายได้พอสมควร
สองร้อยก็ สี่พันเนาะ
ก็มาตั้งเงินตอนแต่ว่า นายก็ตั้งเป็นเทศบาลกันแต่ละตำบลนั่น
โอ
ส่วน้มากนายกเลยเมื่อทีนี้ก็เมื่อนั้นนายก ไป ก็เรียกอะไรไป
ประชาสัมพันธ์
กับ ไปประชาสัมพันธ์ตัวตัวว่าก้องดีในตำบลนะต้องมีการเลี้ยงผึ้ง
โอ้ อ๋ออ๋อมันมาพันนี้เอง
ครับก็ก็ก็มากัน
แรกๆที่ เอ่อเลี้ยงใหม่ๆอะค่ะโดนต่อยโดนอะไรไหม
เออ
ไอ้อันธรรมดาครับ
อ่า
ตอนนี้อันสมาชิกของผมเตียวเอาไปเลี้ยงในในสวนปาล์มเลยนะ
ครับ
มีเซ่สิบเซ่สิบวันรัง เลี้ยงในสวนปาล์ม
อ๋อส่วนปาล์มเหรอ
ปาล์มคือมันให้ดอกตลอด
อ๋ออันนี้ไม่ข้าวบ่าพึ่งไม่ชอบอยู่ที่ว่ามันมีดอกตลอด
ดอกไม้ครับ
ก็มีมีเยอะๆมีมีตลอด
ครับ ครับมีตลอด
อ๋อแต่ว่ามีมีให้ให้ไม่อยู่
ครับ
อ๋อ เออ
ซึ่งถามว่าดอกอะไรมั่งแต่ว่าพึ่งไม่เอา
เออดอกอะไรบ้าง
ผมตอบได้เลยว่าดอกดาวเรือง
อ๋อนี่ไม่เอา
ดาวเรืองนี้มันเป็นในนั้นอยู่กันเลยครับ
อะไร
เป็นในสารลายมาเลกันครับ
อ๋อ กลิ่นมันใช่ไหม
ซึ่งที่ดอกดอกไม้ที่ก็จบที่สุดจะว่าปืนบานนี่ก็ ดอกต่อโบ ดอกน้ำหับ
อยู่ไม่ชอบมากันนะ
ครับ ดอกน้ำหับนี่ สมัยนั้นผมของผมผมตั้งใจเลยว่าผมจะเลี้ยงให้ได้อย่างน้อยสักร้อยรัง
อืม
ผมได้มายี่สิบเก้ารัง พอได้ยี่สิบเก้ารังสมัยนั้นใน ยากายามันเหลือมอกมา
เออเออเออ
ต้องว่าเช้าเนี่ยเขาไปฉีดเขาไปฉีดยาไป
อืมแต่เม็ด
ไปพึ่งงานเขาไปหาดอกไม้มา
อ่า
หาดอกดอกดอกอะไรดอกน้ำหับนะ
อ่า
ป้ามารัง
อ่า
มาตึ้งเลยโลกนี่จะตายกองเลยแต่ปืนรัง หลังจากนั้นผมเว้นระยะ แปดปีครับ ไม่มีพึ่งเลี้ยงหลังเดียว
โอ้ มันไม่มาเลยมันรัวเท่านี้มียาพี่
ครับมามันตายเลยมันตายตายแล้วรังเนี่ยไม่เลยนะ
โอ้มันตายในรังเหรอ
ครับเพราะว่าพึ่งงานเขาไปหาดอกไม้ติดโรคจ้านพิษมามา
โอ้เข้ามาในนั้น
ป้ามารังมามา
มันตายกันยกรังเลย
ครับตายยกรัง แต่ของผมผมมาใช้แต่การสังเกต
เปิดเปิด
สังเกตออกไปนี่กันแหละไอ้พึ่งแต่ว่าพึ่งงานมันไม่มีเพศนะ
โอ้ เหรอ
ครับเป็นพึ่งธรรมดาไม่มีเพศ
อืม
อายุมันเราก็ร้อยยี่สิบวันก็ตาย
โอ้พวกนี้มันเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อสร้างงานอย่างเดียวเหรอ
ครับ
มาทำงานทำงานตาย
เป็นผู้ทำความสะอาดเป็นผู้หาอาหารเป็นเป็นทหารความรัง ก้อนเตะประกอบนี่ ผมต้องเจาะรูก่อนครับ เพราะมือซ้ายผมได้จับตาปูไม่ได้
เออ
ผมเจาะรูไว้ถ้าตรงไหนไปตก ผมว่ามือนี้ผมจะตั้งว่างก่อนแล้วผมจับตาปูมามาตั้งใจกันในรู
ยอด
แต่ผมก็ตก ผมจะตั้มอยู่ตะวันแบบแบบนั้นเนี่ย คือถ้าว่าไม่ปานนั้นผมเกลียดกับมันความจริงผมถ้าว่าผมไม่ไม่กระดุกกระเด็กอยู่บ้างนั้นไอ้กาวแต่ว่าผมพิการแบบนี้
ผมว่าลำบาก
น่าจะอยู่กับตีป่านนี้
ใช่ นี่ตัวนะครับอายุเท่าไหร่เลย
เจ็ดสิบสามครับ
จากน้ำใจสู่น้ำใจ จากหยดน้ำเล็กๆสู่มหานาทีแห่งความร่วมมือ ที่นี่ชุมชนหูยานบ้านน่าอยู่สู่การจัดการตนเองตำบลนาท่อมอำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
เรื่องราวดีๆชวนไปค้นดูรอบบ้าน ทั่วถิ่นดามควานแดนงดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้นจะเจอเรื่องราวดีๆอีกความสุขที่มี เริ่มแล้วที่บ้านเรา เรื่องราวดีๆชวนไปค้นดูรอบบ้านทั่วถิ่นดามควานแดนงดงามแห่งนี้ หากเธอลองค้นจะเจอเรื่องราวดีๆ อีกความสุขเทมี เริ่มแล้วเทบ้านเรา สุขซินโดรม